ได้ไหมได้แล้ว ให้ มาแป๊บหนึ่ง ตอนแรกง่วงแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยง่วงแล้ว สวัสดีค่ะ หนาว นั่งกอดเขา Yes ใช่ แล้ว Hi อ่าน ดี เอ็ม หรือยัง ยังเลย ส่วนใหญ่จะอ่าน ดี เอ็ม ช่วงก่อนนอนค่ะ กับช่วงที่ว่างๆ เฮ้ย ทำอะไรดีวันนี้ มาดึกหน่อย แต่ว่าก็ กลัวเดี๋ยวไม่มีเวลาก็เลยมาแป๊บๆก่อน สักนิดนึง ต้นเดือน <laughs> วันนี้วันที่ สิบเอ็ดค่ะ ง่วงกันหรือยัง แต่หนูอยากกิน อยากกินนม คิดถึง ใช่ คิดถึงมากเลย ว้าวว้าว คิดถึงแชมแชมก็ได้ แต่ว่าเราไม่คิดถึงก็ได้นะ เพราะว่าคิดถึงมากๆเลย ชึบ เราต้องปิด ปิดแบรนด์ <laughs> กินนมหนึ่งกล่อง คิดถึงบวกหนึ่ง คิดถึงค่ะ <laughs> อยากกินเมลอนนะ <laughs> ไม่นอนเหรอ ไม่นอนแล้ว เราเล่นเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยนอน มาหาทุกคนก่อน คิดถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ลงรูปแล้ว เย่ <laughs> คิดถึงแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้แต่งหน้า ตาดำนิดหน่อย ไม่ดำ วันนี้ตาไม่ดำ เย่ วันนี้วันเกิดพี่มิวนิก ฮ่า จริงเหรอ วันนี้ไม่ได้ติดตามโซเชียลเท่าไหร่ ก็ Happy Birthday นะคะพี่มิวนิก ถ้าเกิดว่าวันนี้ วันนี้ไม่ดึกเกินไปก็จะลง Happy Birthday <laughs> พี่มิวนิก แล้วก็ Happy Birthday พี่มิวนิกในนี้นะคะ ขอให้พี่มิวนิกมีความสุขมากๆนะคะ พี่มิวนิกน่ารัก ชื่อแพม number one <laughs> to be ปกไลฟ์น่ารักนะ เอ๊ะ เรียกอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ วันนี้หวานหวานเป็นองค์หญิงหรอ วันนี้หวานหวาน เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะง่วง <laughs> แต่ว่าวันเนี้ยก็รู้สึกว่านอนนอนเยอะอยู่นะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรบินไปอ่ะ อ่า หายไปแล้วอ่ะ ไม่มีหรอ อะไร Music Box อ่านี่ไง ช่วงนี้พี่งานเยอะเดี๋ยวดู Music Box ย้อนหลังนะ ได้เลยค่ะ เขินๆอ่ะ เมื่อกี้ก็เปิดดูแป๊บๆ ก็รู้สึกว่า ชอบ ชอบมาก ชอบทุกเพลงเลย ชอบรูปที่ลงวันนี้ จริงเหรอ <laughs> ตอนแรกมันมันแสงมันจ้าเกินไปแล้วแบบหน้ามันแปลกๆก็เลย เติมให้มันฟุ้งนิดนึง <laughs> ช่วงนี้ปั่นวิวไปต่อย่า ดีมากเก่งมากเลย ชอบไหมไปต่อ go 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 พี่ชอบน้องแชมร้องเพลง หนูก็รู้สึกดีใจที่กล้าร้องเพลงให้ทุกคนฟังมากขึ้น แต่ว่าก็รู้สึกว่าอาจจะมีตื่นเต้นนิดหน่อย ก็ อาจจะมีท่อนเพี้ยนๆบ้าง แต่ว่าไว้มาฟังใหม่นะ ครั้งหน้าจะต้องดีกว่าเดิมค่ะ <laughs> อยากเจอแล้ว มาแล้ว มาเชียงใหม่ <laughs> วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ไงทุกคน เรามีเปิดตัวนะคะ เชียงวานเหมือนชุดวันนี้ <laughs> วันนี้เก่งมากชอบหนูร้องเพลง จริงเหรองาน <laughs> เปิดฟังดีไหม ขอดูกันนะ อยากฟังอ่ะ ฟังอีก ฟังความทุกคน ดีใจด้วยเส้นทางของผู้ใหญ่ทะลุสองแสนวิวแล้ว เย้ ใช่ เมื่อวานเห็นทุกคนแบบ เย้ แล้วก็แชร์แชร์แชร์ ดีใจมากเลย อะไรนะ โอโตนะ โอโตนะเอโนมิจิค่ะ เส้นทางของผู้ใหญ่ แป๊บแป๊บนี่ถึงตีสามไหม ไม่ถึง ไม่งั้นพรุ่งนี้ก็จะไม่ไหวนอน ต้องนอน
ใช่ค่ะความหมายของเพลงสาวเชียงใหม่นะคะก็คือ
สาวเชียงใหม่
สาวที่เนื้อหอมมากๆ
เปิดเปิด
มีมีคนไปแจมนิดนึงค่ะเรา
เบา <laughs> เบาหน่อย
คุณครูฟัง
<laughs> อ้าว มีคอมเมนต์ติดตรงนี้ด้วยเหรอ
จะบอกว่าตอนนี้
ต้องปิดใช่ไหม
แล้วว่า เขาออกมาแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็
พร้อมแล้วค่ะ <laughs> ต้องไปถามความรู้สึกในเรียนแล้ว
รับชม
อะไรตอนไลฟ์มามิง มาเลยมาถามได้เลย <laughs> ใช่เพราะค่ะกำลังใจในการปั่นงานหนัก สู้ๆนะคะ <laughs> อย่างแชมป์แชมป์ก็ต้องไปปั่นงาน เอ๊ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่ พรุ่งนี้มีงาน เฮ้ย งานที่โรงเรียนไม่ใช่งานข้างนอกนะ <laughs> อยากเจอไดโน ไดโนนอนอยู่ตรงโน้น กับกองกองกันอยู่ตรงนั้น ครูปิ่มช่วยติวให้ ครูปิ่มใจดีมากเลยค่ะ <laughs> และชอบชวนทุกสิ่ง ในเมื่อวาน ขอกำลังใจสอบในวันพรุ่งนี้หน่อยค่ะ มารับตรงนี้ค่ะ <laughs> ต้องมารับตรงนี้นะคะ เข้าใจไหม ไม่งั้นไม่ให้ค่ะ <laughs> เหมยสู้ๆ เห็นไหมเขาบอกเหมยสู้ๆ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เธอได้เดินร้องไม่ได้แล้ว นำพาเรามาพบกัน ถ้าแชมพูอ่านคงนอนฝันดี ถ้าฝันว่าอะไรอย่าลืมมาเล่าให้ฟังนะ คุณความหลังที่ทำให้ฉันได้เห็นคุณค่าว่าทุกเวลาที่มีเธอสำคัญแค่ไหนไม่ต้องการอะไรแค่มีกันต่อไปก็พอ คิดถึงแชมพูจังคิดถึงเหมือนกัน เฮ้ยไปดูปกไลฟ์มาน่ารักจริงเหรอ มีอะไรไอจีนะไปกดไลค์ได้ คอมเมนต์ด้วย โซโล่กีตาร์ อะไรอ่ะ ใคร เขาพี่เหมือน เขาไม่ เขาอยากให้เราเต้นระบำ จบแล้ว เอาอีก
ไม่
เอาอีกขออีก น่ารักอะ ไม่ใช่ใครโทรมานาฬิกาปลุกพี่ไหม ตกใจหมดเลย เพลงหยุดไปเลย เป็นทางนักร้องเป็นทางแดนเซอร์ใช่ ผมหน้าหมดแล้ว ความหลังที่ทำให้ฉันได้เห็นคุณค่า เหนื่อย วันเด็กทำหน้าหงอยๆตอนไลฟ์มางี้ตอนนี้ ทำไมตอนนั้นดูซึมๆล่ะเพราะว่าตอนนั้นอิ่มค่ะ <laughs> อิ่มข้าวแล้วก็รู้สึกที่ ตัวเองกินข้าวเยอะเกินไป <laughs> กินไปสองจานอะแล้วมันอิ่มมากแต่ก็ยังกินอยู่ก็เลยรู้สึกอิ่มแล้ว วันนี้ร้องเพลงได้ดีมากครับ ขอบคุณค่ะ <laughs> น่ารักไหมของเราเป็นสามสาว power puff ตอนแรกอะไม่ได้นัดว่าจะใส่ธีมสีอะไร แต่ว่าขอให้เป็นแบบดอกไม้ เย้จบแล้ว
ยอดเลยเกรซ ยอดมาก
สุดยอดเลย Hi my baby miss you so much Shampoo best girl <laughs> Bad girl No <laughs> รายกำลังกินกำลังนอน อืม รู้สึกผิดไง เพราะว่าแบบอิ่มเกินไป <laughs> แต่เพราะว่าวันนี้แบบกลัวเสียงเสียงไม่ดีก็เลยไม่ได้กินอะไรนอกจากโจ๊ก <laughs> แต่เพราะมากเลยนะภูมิใจมาก ใช่วันนี้กินโจ๊กไปตอนเช้า ตอนเที่ยงก็กินผลไม้ <laughs> แล้วก็กินอะไรจิ๊บจิ๊บนิดหน่อย ไม่กล้ากินอะไร อะไร <laughs> นางฟ้าแชมพูนอนแล้ว ไปอาบน้ำเลย เฮ้ยนี่ไงเขามารับกำลังใจ ปิ้วปิ้วปิ้ว เขาเอาไปทิ้งอ่ะทุกคน ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว อันนี้นั่งดูไลฟ์แล้วทำไมเขิน เพราะว่า ปากแดงแดง
No ล้างหน้าแล้ว
คำคำ
ล้างหน้าแล้ว
คำคำ
ล้างหน้ายังสวยเลยอะไร
คำคำ ก็มาสิ
ไม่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  เราจะมาโชว์หน้าผากอันสวยสดงดงามให้ทุกคนดู
เนี่ยเขาเขาอยากเห็นคิมเลย อืม หนาวอะลมโกรก <laughs> ลมโกรกจริงๆคือศึกตอนดึกๆสินะ
ลมโกรก
หืม ศึกเป็นศึก
คึกคึก
อ้าวเหรอ
ศึกอะไรไปทำศึกกับใคร
เอ๊ะ เน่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 
ใครง่ะไม่รู้ไม่รู้จักเหรอ
ใครอะเอ้ยใครอะทุกคน
ไม่รู้ได้ยังไงกัน
ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ไป
ใครไม่รู้ไม่ใช่ member ค่ะ
ใครคะ
เป็น staff
Stop
ใช่มาตรวจแชมพูไลฟ์เพราะว่าปกติแชมพูแบบ เออทำผิดเยอะ
ทำอะไรคะ อะไรนะเมื่อกี้
แชมพูชอบเต้นมาบ่อย
ไม่จริง อะไรชัดๆ อะไรชัดๆ
ล่าสุดชอบเต้น twerk
พี่เหมยอย่าได้ไหม
ตอนดึกๆอ่ะ
อย่ามา
ตอนดึกๆอ่ะแชมพูอะ
เมื่อกี้อะไรชัดๆ
ชอบอยู่ในห้องน้ำคนเดียวคือแชมพูจะเป็นคนที่นอนคนสุดท้ายอ่ะแล้วแบบ
ก็หนูอาบน้ำคนสุดท้าย
จริงๆแล้วแชมพูอะแอบไปซ้อม twerk ในห้องน้ำ
น่ากลัว
ใช่ทุกคนแบบ
ไม่จริงอะ
ทุกคนรู้ทุกคนเห็นอ่ะ
ทุกคนช่วยหนูด้วยโลกน่าอยู่เพราะมีแชมพูเห็นไหม
ถ้าถ้าไม่มีแชมพูหัวก็เหม็นไงโลกก็ไม่น่าอยู่
ใช่ เดี๋ยวทุกคนจะเป็นเหา
เนี่ยอันนี้ก็เหม็น
หอม
คือกันอยู่กันอยู่
อะไร หอม
จริงๆจะเป็นลม
ดม หอมออก อะไร ดม
ไม่
ดม
ไหนไหน
อย่ามาใกล้หนู ตลก เนี่ยทุกคนอย่าฟังนะพี่เหนือพูดโกหกค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จมูกยื่นเลยคอยดู
จริงเหรอ
ใช่
จมูกจมูกยาวอ่ะพี่
ไหน สรุปผู้หญิงอยู่ด้วยกันไม่ได้อ้าวเรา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 
อ้า เขา work ใส่กัน
เล่นตลกค่ะเล่นตลก
เรา twerk ใส่กัน
เพื่ออะไรเนี่ย
Yeah
ไม่
work it work it work it all the way เอ้
Get out of the อะไรต่อ All night and all day
All night and all day yeah twerk all night and all day
พี่ไม่เข้าใจอะไรคือ twerk เข้ามาพี่ใหม่พี่ใหม่เชี่ยวชาญ
แชมพูสอนดิ แชมพูอะซ้อมทุกวันไม่แชมพูซ้อมทุกวันแชมพูเอารู้
ให้พี่ใหม่ทำให้ดู ไม่หนูไม่เคยทำหนูทำไม่เป็น
แชมพูชอบแบบแอบ twerk ประมาณตีหนึ่งครึ่งเงี้ย
อะไร
แอบไป twerk คนเดียวในห้องน้ำ
อ่ะขี้โม้ ขี้โม้จริงๆคนอย่าไปฟังค่ะไม่จริง ไม่มีความจริงเลยใช่ไหม
แชมพูไม่สวยเอ้ยแชมพูสวย
อ้าวที่พี่ใหม่พูดว่าแชมพูไม่สวยแปลว่าความปลอมเหมือนกันค่ะ
แชมพูสวย
ความจริงอันนี้ คืนนี้มันช่างคืนเคทุกคนไปนอนได้แล้ว
เธอแหละบอกตัวเอง
ทำไมถึงยังอยู่ หนูคุยคนเดียวก็ได้
พี่อยากคุยด้วยอ่ะทำไมอ่ะ ไม่ให้พี่คุยกับแชมพูเหรอ
ล้อเล่นอย่าเพิ่งไป อยู่คุยกันหนูกัน อะไร
ไม่ไม่อยากให้พี่คุยกับแชมพูเหรอ
พี่เหมยถ้าจะคุยกับหนูพี่เหมยต้องมาอยู่ตรงนี้
<laughs> ไม่
อ้าวไม่กล้าไม่กล้า ทำไมอ่ะ
พี่สวยเกินไปพี่เข้ากล้องแล้วแชมพูดับทำไงอ่ะ
อ๋อ อันนั้นหนูออกให้
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเกรงใจ
แชร์แชร์ไปอาบน้ำได้แล้ว นี่ประเทศไทยโชคดีที่มีแชมพู
จริงไม่งั้นคนไทยจะหัวเหม็น
งั้นพี่เหมยเอาแชมพูไปสักขวดไหม
ได้ช่วงนี้จะหมดหยุด
ปี๊บปี๊บปี๊บ ปี๊บ ช่วยด้วย เขาจะตีหนูทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็น ทุกคนเห็น
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนูตุ๊ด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 
แย่อะ จะพูดเล่น จะพูดเล่นอันนี้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
วิ่งงูตก
ก็หนูได้ยินมา มันตลกอ่ะ หยุดทำไม่ได้ โอเค แกงมะเมี่ยง พี่มะเมี่ยง ทำอะไรนะ ทำเมลอนใช่ เหนื่อยพอแล้ว กี่โมงแล้ว เฮ้ยแบตเหลือสิบห้าไม่ดีไม่ดีไม่ดีเลย อยู่ <coughs> ไอแล้วหยุดหัวเราะก่อนหยุดไม่ได้ อืมอือหือ พี่มาเมี่ยงน่าจะมาเที่ยวหอเราอีกทีหนึ่งนะคะ
อย่ามาเลย
น่าจะโดนทุกคนแบบพี่มาเมี่ยง
อย่าอย่าอย่ามาเลยทำอะไรทำอะไร
อยู่คอ
ใช่เหรอ
ลาเล่น
ปกติบีบคอเหรอ
ไม่บีบ
ปกติบีบ บีบผม
เบียร์ผมให้พี่มาเมี่ยงค่ะ วันนี้ยี่สิบเอ็ดนี้มีกิจกรรมดูหนังเฮาเป็นจริงด้วยนะ ฮะ ไม่ใช่
ที่จังหวัดตรัง
อันไหน
อะไรอ่ะ
โอเค
ชมพูพี่ว่าชมพูต้องนอนเยอะ
โอเค โนโนแค่เล่นมุกเท่านั้น ทุกคนตลกเห็นไหมแล้วทำไมต้อง
ๆอ๋ออ๋อ
ทุกคนตลก แปลงร่าง พี่หมายถึงกับซุดอ้าวคำ วันที่เอ็ดนี้เจอกันนะแชมพูคิดถึงมากๆโอเค โอเค โอเค โอเค
โอเค โอเค โอเค
เอออันนี้ โอเค ลาเจออยู่นะคะทุกคน ใครมายกมือขึ้น มีคนยกมือไหมเนี่ย
ไม่มี
ลง แล้วกันแล้วกันเดี๋ยวเขาก็ยกกัน เขาอาจจะยกทิปอยู่แบบอยู่ที่บ้านไง เขาขี้เกียจพิมพ์ไง
อ๋ออ๋อ
เอ้ย
อ๋อ
วันยี่สิบเอ็ดนี้จะขึ้นไปหาลูกสาว
ไม่ไม่เราบอกสถานที่ได้
spoil อย่าทำ spoil หรอ
ใช่
โอเค แต่แบบว่าหนูเห็น หนูเห็นมีคนบอกก็เลยว่าแบบชี้ชี้
บอกอะไร อะไรนะ
อันนี้เป็นเวทีอยู่ตรงไหน
อ๋อพี่ยังไม่รู้เลย
หรอ เอิม บนเวที เอิม ซ้ายมากกว่าค่ะ ซ้ายมากกว่าขวา อืม ถ้าถ้าคนเข้าใจนะ
อะไร
<laughs> ถ้าคนไม่เข้าใจก็
อะไรซ้ายมากกว่า
ไม่มีอะไรค่ะ ยี่สิบเอ็ดนี้พี่ไปไม่ได้แง่ อืม อยากให้มาแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ชมพูชมพู สู้กัน
พี่เหมยต่อสู้กับงูอยู่ค่ะ
นี่เป็นงูน้ำงูน้ำ
สู้ๆนะ อย่ารังแก
อยากแมวงูเขียวหนู
โอเค เก็ต บาย
ได้
เขาไปแล้วนะคะ
พี่จ่ายค่าน้ำก่อนนะชมพูอย่าลืมจ่ายค่าน้ำนะ
เออ ใช่ เดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าน้ำผ่านท่อกันนะทุกคน เดี๋ยวไม่ทัน เขาปิด เขาปิดวันนี้ตอนเที่ยงคืนค่ะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมจ่ายค่าน้ำผ่านท่อด้วยนะคะ จะเดินทางจากลำปางไปเชียงใหม่ โอเค ทุกคนจะบอกว่าทุกคนต้องมาดูสดๆจริงๆนะ เพราะว่า แบบว่าพวกเราตั้งใจกันมากจริงๆ <laughs> อยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ว่างจริงๆก็ไว้งานอื่นก็ได้ ใช้ชูแพมใช่ไหม อืมซ้ายไหนนะ ถ้ามองถ้ามองจากข้างล่างขึ้นมาก็เป็นทางขวาค่ะ ถ้ามองจากข้างล่างขึ้นมาก็เป็นทางขวา แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างบนก็ มองมองก็เป็นทางซ้าย ใช่ <laughs> เดี๋ยวน้ำไม่ไหล ใช่ เดี๋ยวน้ำไม่ไหลนะ เดี๋ยวไม่มีน้ำอาบ ช่วงนี้อาบน้ำบ่อยมากๆเลยค่ะ <laughs> ถ้าวันยี่สิบเอ็ดไปเดือนหน้ากีฬาสีอาจไปไม่ได้ อ๋อ อืม งั้นก็ต้องเลือกแล้วล่ะค่ะว่าอยากมาวันไหนมากที่สุด เอาตามที่ใจสั่งมาค่ะ <laughs> เคยไปแค่งานเดียวไฮทัช อุ้ยแต่ว่าไฮทัชก็สนุกนะ แบบว่าเหมือนได้ไปแบบเติมพลังใช่ไหม งงงซ้ายซ้ายขวาขวา <laughs> ชู่ ขอภารกิจวันนี้หน่อยครับ อืม ช่วงนี้กินขนมปังเนยถั่ว ขอวาดเป็นเนยถั่วกับขนมปังค่ะ ไม่เป็นดิไม่เอาดีกว่า เอาถั่ว ไม่เอาเนยถั่ว เอาถั่วกับขนมปัง ใจสั่งให้ไปทุกงาน <laughs> งั้นก็ต้องมาทุกงานแล้วล่ะ พลาดไม่ได้เลยนะ รู้ไหม มาแล้ว เพิ่งมาครับ เอ๊ะ มาด้วยกันเปล่าเนี่ย สองคนนี้ <laughs> รหัสลับเหรอ ไม่ใช่รหัสลับ มัน มันคือ แบบว่าถ้าทุกคนมองจากบนเวที ทุกคนจะเห็นหนูฝั่งไหน หรือเปล่า มากกว่ากัน เอามากกว่าที่จริงเราก็น่าจะไปทั่วเวทีแหละทุกคน เพราะว่ามันบอกไม่ได้จริงๆว่าเราอยู่ตรงไหน แบบฝั่งไหนกันแน่ เพราะว่าเราก็ไป <laughs> เวทีมันเยอะมันกว้างอะไรอย่างงี้ แชมแชมแกง แกงอะไร ไม่ได้แกงพี่เหมยไปอาบน้ำแล้ว <laughs> ไปถามพี่นีน่ามาใช่ไหม ถามมาอะไรอ่ะ พี่จะขายบ้านไปอยู่เชียงใหม่ <laughs> มาเลยมาเลย แต่ว่าช่วงนี้เชียงใหม่ฝุ่นเยอะนะ ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ สำหรับคนที่อยู่เชียงใหม่ค่ะ แชมพูอยู่อ่ะ ไม่ค่ะ อันนี้น้องสาวเก่งมากร้องเพลงได้ดีมากๆเลยค่ะ จริงเหรอ ขอบคุณนะคะ ก็รู้สึกว่า ทำได้ไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว เพราะว่าเวลาร้องเพลงกับไมค์ก็จะตื่นเต้นหน่อยๆ แต่ว่าครั้งนี้ก็ทำออกมาได้ดีดีนิดนึงนะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ <laughs> สำหรับครั้งแรก แชมแชมก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ ใช่ มันจะมีวันหนึ่งที่แบบว่าแสบจมูกมากๆ แบบปลื้ดเลย แบบตอนเรียนซ้อมเต้นอยู่อะแบบอ้า <laughs> ขอเจ็ดลบสี่แอคหน่อย ฮันแน่ ขอเจ็ดก็ให้เจ็ดเลยสิ จะลบทำไมอ่ะ หนึ่ง <laughs> สอง สาม สี่ นะ สี่สาม ห้า ห้า หก เจ็ด สัญญาว่าจะมาหากันนะคะ เกี่ยวไก่ พากเสียงลาพันเซลหน่อยอุ๊บ พากว่าอะไรอ่ะ เจ็ดโมงเช้า ไม่รู้ว่าลาพันเซลพูดว่าอะไรบ้างอ่ะ อ่า บัสกาว ไม่น่าใช่ <laughs> ฝากบอกรักพี่เหมยหน่อย ได้ยินแล้วค่ะ <laughs> เขาไปแล้ว เขาไปห้องน้ำ วันนี้ต้องไปแล้ว ตอนนี้สิบห้าแล้วนะคะทุกคน มันดึกแล้วนะคะ อย่าลืมห่มผ้าก่อนนอนด้วยนะ ก็ วันนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ แล้วก็ไลฟ์ Music Box นะคะ สนุกมากเลย ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ บายโย อะไรอ่ะ เขาตะโกนอะไรออกมา เขาได้ยินคำว่ารักที่ส่งไป เอส สอบเสร็จยัง ยังไม่ได้สอบเลย น่าจะ อีก มีเวลาพอสมควรค่ะ สำหรับการสอบ นานอยู่ <laughs> โอเค ฝันดีนะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ใช่ จะไปแล้วนะ มีคำถามอะไรไหมคะ ขอคำถาม <laughs> เหมือน present หน้าห้องแล้วก็เราก็เราก็ต้องแบบพูดไม่รู้เรื่องแล้วลิ้นพัน ก็แบบเหมือน present งานหน้าห้องแบบว่า present เสร็จแล้วเราก็จะแบบมีใครมีคำถามอะไรไหมคะ ยกมือได้เลยนะคะ <laughs> present เสร็จแล้วค่ะตอนนี้ใครมีคำถามบ้างคะ <laughs> โอเค เตรียมตัวให้เต็มที่ โอเค ช่วงนี้ก็ เยอะ วุ่นวายอยู่แต่ว่าก็สนุกมาก แปลกใหม่ดี ฝันดีนะคะลูกสาว ฝันดีนะทุกคน ฝันดีค่ะ night night ค่ะ good night good night นอนเยอะๆบ้างนะ <laughs> ที่จริงอ่ะ ปกติ ก็จะดู ดี เอ็ม ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง เพราะว่ามันก็จะแบบหนึ่งวันก็มีคนส่งมาเยอะอยู่ก็เลยดูนานหน่อย ก็เลยครึ่งชั่วโมงก่อนนอนให้กับ ดี เอ็ม ค่ะ <laughs> แล้วก็ ดี เอ็ม เสร็จก็จะไปตั้งนาฬิกาปลุก แล้วก็ปิดโทรศัพท์ หรือบางทีก็อาจจะไปกดไลค์ ให้ที่แท็กบ้าง แต่ว่าการอ่าน ดี เอ็ม สนุกมากเลยนะทุกคน เหมือนได้คุยกับทุกคน <laughs> ไปแล้วนะ จริงๆ ไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไร <gasps> พรุ่งนี้ เตรียมชุด ต้องไปเตรียมชุด <laughs> ฝันดีฝันหวานนะฝันดีฝันหวานค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ไปแล้วนะ <laughs> แบตจะหมดแล้ว กดแล้วยังยังกองบิดโอเค เอ้า <laughs> บายสำหรับของขวัญวันนี้นะคะคำถามคือรู้หรือเปล่าว่ารัก ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย ไม่เคยรู้เลย <laughs> ลาลิน ไม่มีครับ มีแต่คำตอบทุกอย่างตรงหน้าแล้ว <laughs> เล่นมุก เล่นมุกก่อนนอน แต่ว่าตอนนี้ภาพเรา เออร้อยสี่สิบสี่เคแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้คุยกันใหม่นะ ดูแลตัวเองด้วยนะ กดแล้ว เนี่ย กดผิดตลอดเลย อะไรนะ ที่ ไอ จี เวลาคนมากดไลค์มันก็จะแบบตึ๊บตึ๊กตึ๊กลงมาใช่ไหม แล้วพอจะกดปิดไลฟ์มันก็ไปกดโดน ไอ จี โอเคค่ะ เราก็จะกดแล้ว บ๊ายบาย ไม่ได้บิน ไป